โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะฮะมิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าผมตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการเตรียมผิวนะสำหรับรถที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วทุกๆคันนะฮะกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็น บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ห้าสามศูนย์ อี นะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสีสวยมากที่อยากให้ดูเพราะว่าอยากให้ดูครับว่าขั้นตอนการเตรียมผิวเนี่ยสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วใดๆเราลงไปก็ตามเนี่ยดูดิสีต้องเงาขนาดไหนและสีคันนี้สีสวยจริงๆนะสีเหมือนลำโบเลยออกมาชมพูชมพูนิดๆนะครับ สีเทาแล้วก็มีผลึกเมทัลลิกอยู่ด้านในนะฮะและยิ่งเคลือบแก้วนะครับ แต่ยิ่งทำให้สีมีความสวยใสมากขึ้นอีก อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมผิวนะ ก็ทีมงานเราก็กำลังขัดอยู่นะครับ ซึ่งตรงไหนถ้ามีรอยเนี่ยเราจะเคลียร์ให้เสร็จให้สวยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไป เพราะว่าคันนี้นะครับไม่ได้เพิ่งออกมันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสีนี้นะครับออปชั่นเต็มๆเลย ก็จะมีที่ลูกค้าบอกมานะ ว่ากระจก เขาเรียกว่ากล้องรอบคัน มีเฉพาะปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ไม่มี อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าลูกค้าบอกมาอย่างนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene แน่นอนครับลูกค้านะครับ หลายๆคนที่ได้ยินอยู่ได้ยินไม่ผิดนะครับ เป็น Alpha Graphene นะเป็นกราฟีนนะครับ มีคุณสมบัติที่มีความแข็งกว่าเซรามิก สิบเท่าครับจะบอกไว้เลยว่าตัวนี้ดีจริงๆ แล้วลูกค้าไม่ลังเลที่จะเลือก product ใหม่ของเรานะฮะ อันนี้เด็ดจริงๆ รถก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่เคลือบ แล้วก็ตอนที่เสร็จว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง รับรองว่าสวยแตกต่างจากเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เดี๋ยวรถสวยสวัสดี